ทริปนี้คือทริปไฟไหม้นะคะก็คือไปแค่
เธออยู่ดีๆก็ชวน
หนึ่งคืนเท่านั้น หนีลูก
หนึ่งคืน
คืนนี้หันไปเอานมให้พี่วุ้นดู รักกันจริงนะคะ
พี่ยาไม่ได้กินเดี๋ยวป้าวุ้น
ป้าวุ้นชิม
อืม
ก่อนดูอย่าลืมกด sub ให้ถึงหนึ่งล้าน sub นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าก็อยู่ที่สุวรรณภูมินะคะ และเราจะไปสิงคโปร์กันกับพี่วุ้
ฮัลโหล
น ทริปนี้คือทริปไฟไหม้นะคะก็คือไปแค่
เธออยู่ดีๆก็ชวน
หนึ่งคืนเท่านั้น หนีลูก
หนึ่งคืนต้องเคลียร์งานทุกอย่างให้แป้งเลยแบบว่าหนึ่งคืนแล้วก็รีบต้องรีบกลับมาเพราะวันศุกร์ก็ต้องทำงานแล้ว
ไม่ไงก็นานๆทีจะได้ไปเที่ยวกับพี่สาวนึกถึงสมัยตอนแบบ
ใช่ไหม ใช่
วัยรุ่นที่เราเคยไปญี่ปุ่นกันสองคน
และอีกหลายๆประเทศที่
ก็ต้องพาต้องพาพี่วุ้นให้ไปชินกับสิงคโปร์เพราะว่าน้องจะอยู่ที่นั่นบ่อย
น้องคือจะไปหาน้องตั้งแต่ตอนท้องเราก็ไปไม่ได้สักทีตอนนี้นี่น้องก็จะพาทัวร์แต่ว่าหนึ่งวันก็คิดว่าสนุกแน่นอนเพราะไปกับแป้งแป้งคือแบบน่าจะเซียนแล้ว
ที่ประเทศมันปิด อ้าไหนดูการแต่งตัวสิ อุ้ยวันนี้วุ้นเส้นวุ้นเส้นใส่ขายาวนะคะ แล้วก็แต่ว่าหลายชิ้นอยู่โอเค
หนาวอยู่หนาวอยู่
ไป
นี่เดี๋ยวไปถ่ายเซวาในบูธก่อนนะคะ
นี่คือหนึ่งวันก็คือยังไม่ถึงสิงคโปร์เราก็หยุด ถ่าย
ที่ลืมอาจจะลืมเอาเซวามาก็อยากจะพกพาก็มีแบบซองด้วยนะคะที่นี่มีทั้ง Age White Serum นะคะมีน้ำโสมแล้วก็มีกันแดดแล้วก็มีตัวใหญ่ด้วยก็มาซื้อกันได้
นี่
ด้วยนะคะ อ่ะตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะข้างในบรรยากาศวันนี้เงียบนะคะไม่ได้คึกคักเท่ากับที่เราเห็น
ฝนฝนฟ้าคะนองปานกลาง
วันนี้เราพร้อมจะไปสิงคโปร์แป๊บเดียวเหมือนไปภูเก็ต
ไม่เหมือนไปแค่นี้
สองชั่วโมง
ข้างบ้าน
ข้างบ้านเพื่อนบ้านนะคะ
อันนี้ก็คือยังไม่ถึงก็เสียตังค์แล้ว
ใช่ค่ะทำไงดี
<laughs> ไม่ถึงไหนสักที ครึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ยังอยู่ตรงนี้
อยู่ที่เดิมแต่ว่าได้ของแล้วนะคะทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลยจะบอกเขาไหมว่าซื้ออะไร
ไม่ได้ซื้อให้ตัวเอง ซื้อให้แม่สามี
เอาฟังดูดีมาก
ฟังดูดี
ตอนนี้นะคะเราได้ออกจากการช้อปปิ้งแล้วนะคะ
อะไรนะ คือเกียรติอยู่ไหนไม่รู้ รู้แต่ว่าช็อปอยู่ตรงนี้
gate ไกลมากพูดเลยเมื่อกี้เราเดินจะถึง gate แล้วนะคะแต่เราก็ยังเหลือเวลาก็เลยเดินมาช้อปปิ้งกันนะคะซึ่งก็ไม่น่าเลยค่ะเสียตังค์ไปเลย
คือ คืออีคลิปเนี้ยยังไม่ต้องถึงสิงคโปร์เลยนะ
เพราะฉะนั้นสิงคโปร์เดี๋ยวว่ากัน
เครื่องสำอางไหม
No พอแล้ว
ใช่ค่ะ final call แล้ว เราก็อยู่กันในเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว
ก็คือใหญ่มากนี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นสิงคโปร์แอร์ไลน์
ก็ ตั้งแต่มีสามีเป็นคนสิงคโปร์ก็จะบินแต่ เอส คิว นะคะ อ่าเราให้ดู บรรยากาศ flight วันนี้ก็คือ
กี่ชั่วโมงเลย
สองชั่วโมงปะ
เจอกันสิงคโปร์อีกที
เออเจอกันสิงคโปร์ค่ะ
ทำอะไรคะ
ปั๊มนม
เฮ้ย ปั๊มแล้วเหรอเครื่องยังไม่ทันออกเลยนะ
ปั๊ม สุดไอเป็นแม่มันก็เป็นอย่างเงี้ยอยาก
น้ำนมคุณออนจิรานะคะ
พี่วุ้นกินไหม
เฮ้ย ถึงโรงแรมแล้วค่ะ
อันนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆกับ Marina Bay Sands เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็หิวใช่ไหม
หิวหิวหิว
ถ้าเราหิวก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแบบง่ายๆเร็วๆกันดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้อยู่บนเครื่องคือกินไม่อิ่ม คือแม่ปั๊มนมแล้วมันก็แบบสูญเสียพลังงานเยอะใช่ไหม
เออ อืม
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูห้องดีกว่าว่าห้องเป็นยังไง
ได้เลย ห้องนี้อ้าวตกลงมันเตียงเดียวค่ะ
อุ้ยสวยนะ
แป้งเราต้องนอนด้วยกัน
อ้าวโอเคงั้นเราก็ต้องนอนด้วยกันแล้วล่ะ นี่เราคือเหมือนอยู่ในป่านะคะ
อ่ะแต่งตัวค่ะ แต่งตัวเร็วค่ะ
ตัวค่ะแต่งตัวค่ะ แต่งตัว
ไปไหนคะ ไปไหนคะ
ไปหาของกินค่ะ
โอเคค่ะ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
นี่ตอนนี้คือที่สิงคโปร์เนี่ยเขาก็ mask off กันแล้วนะคะ ก็คือไม่ต้องใส่หน้ากากแต่ว่า
Indoor ยังต้องใส่อยู่
ใช่
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะออกจากโรงแรมนะคะ คือลงเครื่องมาเปลี่ยนชุดแป๊บเดียวก็จะไปเที่ยวใช่
เย็นแล้ว
แล้วแป้งก็จะพาไปกิน
คืออยากกินอะไรง่ายๆอ่ะอยากกินแบบเร็วๆ
อยาก เอออะไรง่ายๆ
เพราะว่าเวลาน้อย
แล้วก็หาง่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นอาหารที่ถูกปากเรา เพราะว่าเรามาถึงเราก็ยังอยากกินอาหารไทยอยู่
อาหารไทย
แล้วก็เป็นไทยที่ง่ายๆเร็วๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปหลายๆที่
เพราะว่าไม่มีเวลา
ใช่
<laughs> แล้วไปไหนบ้างก็คือในคลิปนี้ก็จะเป็นแต่กิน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 นะคะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
อากาศก็เหมือนเมืองไทยเลย ดูเหมือนจะมีฝนตกนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ เอ็ม บี เอส ก็คือไปคาสิโนค่ะ
ไอ้ไม่
อ่ะอัปเดตการเทรนด์การแต่งตัวนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือมาในแนวแฟชั่นสุดชิล ส่วนอันนี้ก็มาในแนวแฟชั่นสุด luxury
luxury ยังไงวะ
ทริปนี้เป็นทริปไฟไหม้ก็คือไม่มีสาระใดๆ ก็แค่แบบอยากจะบินมาหนีลูกมาเที่ยวหนึ่งคืน ก็เลยลากพี่วุ้นมาเป็นเพื่อนด้วยหนึ่งคืน
มาเป็นตากล้องให้แป้งด้วย
ไม่จริง
มานอนกอดเผื่อคิดถึงลูก
คืนนี้หันไปเอานมให้พี่วุ้นดู อ๋อไม่ใช่
อุ๊ย อยากกินจังเลย
นี่นะคะ มื้อแรกของเรานะคะ เราก็มาอยู่กันที่ร้านนี้ เราอยากกินอาหารไทยค่ะ นี่นะคะ เราทำตัวแบบน่ารักเนาะกินข้าว food court
ใช่ แต่เรากินกันสองคนเยอะมากเลย แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าทั้งวันทั้งวันคือหิวมาก
กินหมด
วันนี้แป้งเลี้ยงข้าวเที่ยง
君の虜にってしまえばきっと。
เลี้ยงค่ะ ไม่ค่อยได้กินอาหารไทยมาวันนี้ก็คือจัดไปจุกจุก
ผัดไทยไหมคะ
หมูทอดอร่อยมาก
ไปไหนก็ต้องกินแต่ผัดไทย
นี่นะคะ แกงเขียวหวานตามด้วยปลาทอด โอ้โห ปลาหน้าอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีข้าวกระเพรา ผัดมะเขือ ข้าวสับปะรด หมูแดดเดียว แล้วก็มาที่ผัดไทยค่ะ
เรามากินทีละอย่างก่อนเลยนะคะว่า
อันนี้คือเจ๊ออนพาชิม
เจ๊ออนพาชิม
กับเจ๊วุ้น
เราเริ่มจากอะไรดีอะเราเริ่มจาก เดี๋ยวพี่กินอันนี้ก่อน
คิดถึงข้าวผัดกะเพรามาก
อืม
ขอกินกะเพรา
อร่อยมาก เป็นรสชาติที่แบบไม่ได้คาดหวังว่าแบบเป็นอย่างนี้
ตอนแรกนึกว่าเป็นจะเป็นกะเพราแบบกะเพราคนจีนอะกะเพราเป็นกะเพรานะ
กะเพราเป็นไทย นี่จริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงแกงเขียวหวานเนี่ยนะคะ เราเป็นคนที่ชอบกินแกงเขียวหวานมาก เคยกินฝีมือออนจิราทำคือแบบ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าหน้าอย่างนี้จะทำอร่อยขนาดนี้
แต่อันนี้มา
ที่นี่เป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะ แต่ออนจิราทำอร่อยกว่า
แต่ออนจิราไม่ทำขายไงคะ ถ้าอยากกินก็คือ
จะไปสู้เขาได้ยังไงล่ะ
ซื้อทำที่บ้าน อยากรู้มากเลยว่าที่นี่เนี่ยอะไรขายดีสุด คนที่นี่เขาชอบกินอะไรมากสุด
คิดว่าผัดไทยป่ะอะไรประมาณนี้
ผัดไทยใช่ไหมคะ พวกก๋วยเตี๋ยวพวกเส้นอะไรอย่างเงี้ยที่นี่จะขายดี
คนที่เนี่ยเขาชอบกินเส้น แล้วไม่ว่าจะในงานมงคลอะไรใด ๆ ก็ต้องมีเส้นเพราะว่า
เพราะว่าจะเป็นสิริมงคล
จะแปลว่าอายุยืน
อายุยืนก็บอกว่าที่นี่เนี่ย food court ที่นี่ก็คือเขามีร้านไทยร้านเดียวนั้นแบบใครที่มาที่นี่ที่เดียวก็ได้เรื่องเลย แต่ว่าต้องมาที่นี่ที่แป้งกินกินอยู่ที่อยู่
อร่อย เขามีหลาย food court นะ เขาไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียว อยากจะบอกว่าตอนที่อยู่ที่เนี่ยห้าหกเดือนแทบไม่ได้กินอาหารไทย เพราะว่าหาไม่เจอ แต่คือตั้งแต่กลับมาคราวนี้ก็คือมาเดินเล่นที่ เอ็ม บี เอส ใช่ป่ะ แล้วอยู่ดีๆก็เห็น ก็เลยคิดว่าต้องกิน
เออ
ใครอยากได้กินกินง่ายๆ กินเร็วๆ อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาได้
ใช่ ดูดีเหมือนกินในร้านอาหารแบบ luxury ร้านอาหารหรูๆเลย
เรา
เพราะว่าดูหน้าตาแต่ละอย่างอะทุกคนก็คงเหมือนแบบนี่เหรออาหาร food court แต่ว่ามันเป็นอาหาร food court จริงๆ แล้วก็รอไม่นานด้วยนะคะ ที่สำคัญรสชาติดีมาก
ใช่ค่ะ
เราชอบ คือเหมือนว่ามาสิงคโปร์ก็ต้องมาเช็คอินที่นี่เลยนะ
เดินเล่นค่ะ คุณเส้นซื้อน้ำหอมอีกแล้วเหรอ แค่นี้ยังหอมไม่พออีกเหรอ คืออยากจะแนะนำคนที่มาสิงคโปร์นะคะ หลายๆคนมักจะไปเดินออชาร์ดแต่อยากจะบอกว่าออชาร์ดมันแบบคนแน่นมาก แต่ว่ามา เอ็ม บี เอส รอบนี้ก็คือคนก็แน่นเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังดีกว่า
แต่ก็ แต่ว่าร้านแบรนด์เนมเนี่ยไม่ได้มีการต่อแถวเลย
นี่คือตั้งแต่เดินเข้ามาอันนี้ก็คือเป็น exhibition นะคะ อ่า เรามาสิงคโปร์เราก็ต้องเข้าคาสิโนไหมคะ ช้อปปิ้งอย่างพี่วุ้นนี่ก็เสียพอๆกับเข้าคาสิโนเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกอนโดล่ากันดีกว่าค่ะ สิงคโปร์มีกอนโดล่าด้วยนะคะ ปกติแล้วเขาก็จะมีน้ำตกลงมาจากนี่ แต่ว่าวันนี้ไม่มี อืม มาทำอะไรคะ ลองอันนี้ดีกว่าค่ะ ว่าอันนี้ควรโดนไม่ควรโดนดี หรืออันนี้ดี เอ้ย อันนี้ก็
เราจะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ ร้านมิคุนิ
กินต่อค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมแฟร์มองต์นะคะ มีคูนี่ กินต่อค่ะ ไป รักกันจริงนะคะ
เลียไม่ได้กินเดี๋ยวป้าวุ้น
ป้าวุ้นชิม
อือ มันเหมือนนมผสมแบบน้ำเปล่าอ่ะ ไม่ได้แบบรสแบบเข้มข้นมาก แต่ว่ามีความหวาน เลือดหวานเหรอแป้ง
<laughs> อยู่ดีๆวีเจก็อยากจะรีวิวนมนมแม่นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็หมดวันแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากกินกับกินช้อปปิ้งนิดหน่อย โดนหรือไม่โดน หรืออันนี้ดี อันนี้ดีไหม แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาพักผ่อนส่วนวีเจกำลังเตรียม
นี่ค่ะ เตรียมมาสก์หน้านะคะเซวาทรีทเมนต์มาสนะคะ ก่อนนอนเราก็จะแกะเลยแบบนี้ เดี๋ยวให้แป้งอันหนึ่ง
นี่ขนาดมาสิงคโปร์ยังพกมาด้วยเนี่ย
เคล็ดลับนะคะ
เคล็ดลับสาว สองพัน ปี ให้ดูสภาพห้องก็ไม่ได้เละเท่าไหร่นะ วันนี้นอนเตียงเล็กๆ นอนกอดกันค่ะ เช้าวันที่สองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่วุ้นจะพาไปกิน ตอนนี้ก็คือรอนางแต่งตัวอยู่ พร้อมค่ะ นี่คือ outfit วุ้นเส้น
พร้อมค่ะ
แล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่ทำเมื่อมาสิงคโปร์ก็คือใส่ใส่ซื้อใส่ใส่ของใหม่
ใส่ของใหม่ ใส่ของใหม่ อ่ะคุณแป้ง
อันนี้ก็ใส่ของใหม่เหมือนกันเพราะว่าซื้อแล้วก็ต้องใส่เลย
ของใหม่เหมือนกัน เช็คเอาท์นะคะไปต่อค่ะ
เช็คเอาท์ค่ะ
ไม่บอกแป้งนะคะ ว่าจะไปที่ไหน
เออใช่ เป็นทริปเซอร์ไพรส์ของพี่วุ้นว่าวันนี้จะไปทำอะไร
ใช่จะพาแป้งไปกินข้าวที่สิงคโปร์ที่ร้านที่พี่ก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ อยู่ที่
นี่เดอะเซลนะคะ เป็นคอนโดที่แบบว่ามีห้องเยอะมากใหญ่มาก แต่ว่ามีร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่นี่เป็นมิชลินหนึ่งดาวนะคะ นี่ค่ะ
เจอแล้ว ซัมเมอร์
ซัมเมอร์เคยได้ยินป่ะ
อ๋อชื่อร้านซัมเมอร์ ไม่เคยได้ยิน
ใช่ เพิ่งเปิดหนึ่งปีนะคะ ก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันแต่ว่าดูรีวิวแล้วดูหน้าตาอาหารดูดี ก็เลยจะพาคุณแป้งมากินนะคะ
อ่า โอเคไปค่ะ
Lunch date ถึงแล้ว
ถึงแล้ว เขาจะได้รู้ว่าเรากินได้ทุกอย่างนะคะ หรูก็ได้กินถูกก็ได้มิชลิน มีสองเมนูนะคะ มี inspiration นะคะกับ experience ซึ่งวันนี้เราจะลอง experience ค่ะ ร้านนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นร้านอาหาร modern European
อาหาร modern European ใช่ ก็มาสิงคโปร์ใช่ไหม เรากินอาหารไทยเป็นมื้อแรก แล้ววันเนี้ยเนี่ยเรามีอีกมื้อหนึ่งมื้อสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่องก็เลยขอมากินแบบว่า fine dining ดีๆ อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็มาตอนกลางวัน เพราะว่าที่สิงคโปร์จริงมีร้านแบบมิชลินอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
จริงๆก็คือเป็นทริปกินนั่นเอง เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากกิน ก็เรียกว่าหนึ่งวันหนึ่งคืนละกันทำอะไรได้บ้างที่สิงคโปร์ก็
ใช่ ช้อปปิ้งกินก็หมดละ
กินช้อปปิ้งกิน แล้วก็มันใกล้ด้วยแหละ มันก็คือบินมาสองชั่วโมงแล้วก็ถึงเครื่องไง
อืม เหมือนเลยเลยภูเก็ตมานิดนึงอ่ะ
ใช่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 
너와 함께라면 어디든 좋아. 지금 이대로면 멈춰도 좋아.
อือหือ อร่อยเนยอร่อยมาก
함께라면 어디든 좋아.
เท่าไหร่วีเจ
ไม่บอก
มื้อนี้วีเจเลี้ยง
ก็คือไปพามากินก็ต้องดูแลค่ะ
อยู่ดีได้กินฟรีเฉยเลย
ดีมันไม่กินไวน์
อร่อยจังตั้งอยู่ครบพี่วุฒิบอกว่า
ถ้ามึงกินไวน์
ดีนะมื้อนี้ไม่ไม่ดื่ม เราก็จบกันที่มื้อสุดท้ายที่ซัมเมอร์ก็คืออาหารก็อร่อยไหม
ซัมเมอ ร์อะค่ะ อร่อยอร่อยก็ fresh หน้าตาดีมากถ่ายรูปสวยแล้วก็รสชาติดี
บรรยากาศก็ดีที่สำคัญคือกินฟรีนะคะอ่ะได้แสนมานี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วุ้นที่เลี้ยงมื้อนี้ แล้วก็ขอบคุณที่มาเที่ยวด้วยกันหนึ่งคืน
ขอบคุณแป้งที่พามาเที่ยวขอบคุณที่หนีลูกพาพี่มาเที่ยวหนึ่งวันนะคะ
ค่ะ ก็ยังไงก็ตามค่ะอยากให้แป้งไปทำอะไร หรือว่าชวนพี่วุ้นไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปสิงคโปร์
บ๊ายบายสิงคโปร์